หากระเป๋าหาโทรศัพท์ เบื้องต้นเลยคือเราก็ต้อง save ตัวเองถูกป่ะครับ ของที่มันสำคัญน่ะของที่มัน คิดว่าสิเสียได้จริงๆมันบ่ควรสิหายจากอย่างดอกเฮาต้องเกื้อกูลกันต้องเห็นใจซึ่งกันและกันเพราะว่าเฮามาเฮ็ดอาชีพมาลำบากนำกัน เงินคำกำแก้วนี่ผมก็บอกหลายเทื่อแล้วเด้ว่าผู้ใดคิดว่าสิหายเนี่ยฝากนำหัวหน้าก็ได้เพราะผมสิเขียนไว้ว่าฝากเงินเท่าไหร่ นะครับ อันนี้ปีนี้เขาบ่ได้เฮ็ดแบบฝากแดนเซอร์ก็หักไปแค่ 3,000 เนาะ เมื่อวันที่27หัวหน้าสิแจกเด้อ นะครับอันนี้ตัดที่เขาตัดที่มื้อใดนี่ต้อย
<laughs>
ตัดมื้อใด เมื่อวันที่9สิฮอดนี่วันที่9สิตัดพริกและจากนี้ไปจังสิไปตัดเมื่อปิดวงเลยนะครับพอมันก็บ่พอ2วีคเนาะ แล้วก็พร้อมกับเงิน 6,000 ที่ทุกคนฝากไว้ก็สิให้วันที่27เด้อครับประมาณช่วงเที่ยงๆ เอาทำความสะอาดแล้วก็สิเอิ้นมาเอาเงินยามแลงเขาก็กินเลี้ยงกัน กินเลี้ยงก็สิมี2วงเด้มีวงอรดีแบนด์มานำ
เออ
กินเลี้ยง2วงใส่กันเลย
วงไทดอง
แล้วก็ ซ้อแล้วจ้างดนตรีไหมก่อน
อ่ะ อ่ะ
ยักษ์ขาวยักษ์ขาว
โอ้
อันนี้ก่อน
พร้อมเปื่อยค่ะ
โคโยตีพร้อม ล่างรถพร้อม
<laughs> โอ้
ก็สิเลี้ยง2วงใส่กันเดี๋ยวกิจกรรมเฮาสิมีหยังแน่เดี๋ยวเฮาจังไปแจ้งกันในกลุ่มเนาะอาจสิให้เฮาได้มีส่วนร่วมแต่ว่าอันดับแรกคือเฮาก็สิพาม่วนกันนั่นล่ะมื้อพากินก็ต้องกินมื้อพาม่วนก็ต้องม่วนเด้บ่แม่นว่าผู้ใดสิเมื่อบ้านโอ้ยผมบ่ได้อยู่ดอกผมเมื่อบ้านอันนี้ขอร้องหลายๆเฮาอยู่นำกันมาเป็นปีแล้วเฮาต้องม่วนนำกันผู้ใดบ่เคยกินก็ต้องกินมื้อนั้น จัดประกวดก็ต้องแต่ยามเว้นเด้เพราะว่ายามขึ้นมันสิเสียเวลาม่วน
เออ
มันสิได้ม่วนหน่อย
เออ
เดี๋ยวเฮาจังเว้ากันเนาะ
ค่ะ
อันนั้น นะครับอันนี้ล่ะคือกสิเคลียร์เงินให้เมื่อวันที่27เฮาก็สิได้แยกย้ายกันกลับบ้านส่วนผู้ใดสิอยู่น้ำต้อยก็ให้คิดเป็นการบ้าน ผู้ใดสิเฮ็ดงานอยู่น้ำต้อยก็ให้คิดเป็นการบ้านไว้ นะครับ ส่วน บางอย่างผมก็พิมพ์ส่วนมากผมสิพิมพ์ไปนำอาจารย์งอก็คือสิบ่มีหยังแล้ว นะครับ ก็สิมีแต่มือกอง หาละมือก็บ่ม่วนหมายถึง
<laughs> มันบอก
ไปกรุงเทพเดี๋ยวเขาพากบ่ได้เด้คนเขาเจ้ามักวิจารณ์แหมเอาเน้นความ ไปกรุงเทพเขาใส่กำลังหลาย ปกติแล้วกันไปกรุงเทพกันเขาได้กิบหัวหน้าก็อยากขอแผ่น้ำใจน้ำทุกคนอยู่เด้ซอยเบื้องหลังเขาได้มาแต่ละเทือผมกับบ่ได้ให้แตนักดนตรีเด้ส่วนอีกส่วนหนึ่งผมก็แบ่งให้ คอนวอยเพิ่นได้ซื้อน้ำซื้อหยังกันเฮาพอได้แนว เฮาก็ซอยเหลือกันเด้อครับยิ่งให้ยิ่งได้ อาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็สิได้เหยียบคันเร่งให้เฮานะครับเอาแบบเฮาๆเลย เพลงใดบ่เป็นตะเป่าเราก็สิเป่าใส่ให้อาจารย์ขอ ไปเที่ยวนี้เก้ามือเฮาแชร์ซอยกัน โซเชียลวงเฮากันอยู่ในระดับกลางๆก็บ่ถือว่า
ระเบิด
ฟูฟ้ามากมายแต่เฮาไปงานเฮาต้องแชร์ซอยโดยเฉพาะงานกรุงเทพมันเป็นงานที่ต้องมันเป็นงานเก็บบัตรเนาะ ผู้จัดเป็นจ้างเฮาเต็มอยู่แต่ว่ากันคนหน่อยนี่ผู้ลำบากใจนี่คือหัวหน้าที่อยากอายของเงินเขาเฮาแชร์ซอยกันหลายๆเฮามีช่องทางไลฟ์สดเฮาก็ต้องซอยกันประชาสัมพันธ์หรือแชร์จากเพจของวงที่อ้ายก็สิไลฟ์สดอยู่ตลอดนะครับ
เขาไอ้แนนสิไปเขาใหญ่เด้
จ้าแต่ว่าจองที่พักคนละหมอง
กำมวดไปกำมวด
เขาหมดไปพักกี่โมง แน่นไปก็เขาไอวี่ใกล้เจมบอล
เขาไอ้พี่ โอ้
<laughs> แกงนี่แกงนี่